ฮัลโหลก็สวัสดีครับทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการได้แต้มเยอะนะครับ ให้คนมาดู ให้คนมากดให้คนมากดติดตาม แล้วจะได้แต้มจากแอปนี้นะครับ แอปนี้เป็นแอปที่ดูวิดีโอนะครับ แล้วได้ตังค์นะครับผม มันคือการเวลาเราดูวิดีโอนะครับ เราจะได้แต้มนะครับ ได้แต้มปุ๊บเราก็จะมาแลกเป็นเงินนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ ถ้าพันห้าเป็นยี่สิบดอลนะครับผม ยี่เอศูนย์จุดยี่สิบดอลนะครับ นี่นะครับเป็น เห็นไหมตัวแบงค์สีเขียวนะครับ คุณก็ลองคิดดูนะครับหนึ่งดอลเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะครับ แล้วเราดูวิดีโออย่างเงี้ย มันช้ามากนะครับเห็นไหมครับ เราจะมาทำการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนความ ความสามัคคีสามัคคีกันกับพี่น้องกันนะครับผม ถ้าเราอยากได้แต้มนะครับ เราควรกดใต้ลิงก์คลิปชั่นของผมก่อนนะครับ แล้วผมจะกดกลับไปตามนะครับ อยากให้รู้ทำไงนะครับ เดี๋ยวผมจะไอแปะลิงก์เฟซเพจนะครับ แฟนเพจนะครับ ไว้ในในเฟซนะครับ ใครที่กดมาให้ผมแล้ว แคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอที่กดให้ผมแล้วก็โพสต์ไปนะครับ แล้วผมจะตอบไป ต่อไปปุ๊บ แล้วผมก็จะแคปแคปหน้าจอของผมที่กดให้คุณนะครับ ลงไปปุ๊บนะครับ ใครที่ร่วมมือกันนะครับ ช่วยๆกันนะครับ คลิปนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วครับ ที่เราจะช่วยกันนะครับ ผมรู้นะครับว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกันนะครับ เราสามัคคีกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าช่วยๆกันก็ช่วยนะครับผม ผมก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
ต่อหน้าฉันเธอทำ
โอเคไหมครับ เจอกันในแฟนเพจนะครับผม ตอนนี้ก็สวัสดีครับ